ลีได้ก่อนเอาแล้วครับเหลือคนสุดท้ายเป็นวินเป็นบูยังไงตรงนี้ตะเปไปติด damage ไปประมาณครึ่งหลอดแล้วเรียบร้อยรถระเบิดครับ
เอา แล้วอีกฝั่งหนึ่งเขาเข้ามาแล้วชัยวัฒน์เคลมต่อเลยหรือเปล่าและไอโซเมอร์ปาระเบิดมาเก็บตอนนั้นของสตาร์นิวสิเพไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม
ใช่ครับแล้วตรงนี้คริสตี้จะเปไปแล้วเรียบร้อยเลยครับเป็นทางของอีกซี่นะได้คิงแชงคนสุดท้ายออกไปครับมีเดียมอีสปอร์ตจบอันดับ13ครับ
ได้ครับเหลืออยู่2คนครับผมแล้ว1โดนนับไป steal kill ทางด้านของข้าวของมาได้ตรงนี้ต้องปาสบอยเพื่อนร่วมทีมก่อนแล้วเปิดประตูมาเรียบยังไงดิสเกอร์ แหมตรงนี้ มันขาวเหลือเกิน
ตรงนี้จะเป็นใครที่ได้ไปต่อครับ อุ้ย
เฮ้ย ถามจริง
ผมต้องบอกว่า line up นี้ไม่ธรรมดานะ
เขา ใช่ครับผม ตอนนี้นะเขาเริ่มเคลื่อนตัวเข้ามาแล้วครับและการโนนิกไปน็อกทางด้านของเนิร์ดได้ครับผมเอาละออบิทไปเจอกับทางด้านของคอนเซนเทรตอีสปอร์ตครับ
ใช่ครับแล้วไบโอโดนน็อกไปแล้วควินตี้น็อกหน้าของริวแท็บอีกครั้งหนึ่งเราไปเนี่ยได้ของสแวปไปแล้วการโดนอีกน็อกไปเนี่ยไปแล้วนี้เก็บงานไบโอกับริวแท็บไปแล้ววับยิวได้ของ
อุ้ย เอาล่ะครับผม พยายามวิ่งเลาะขอบทางด้านล่างอยู่ครับ แล้วโดนเห็นตำแหน่งแบบนี้เรียบร้อยครับผมออบิทอะคาเดมี่ครับออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับผม4ทีมสุดท้ายครับตรงนี้ทำให้เขาสามารถ
ใช่ครับอุ้ย
ค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาได้ไม่มีปัญหาครับแต่จากนี้ไปแหละ
ครับผม
จากนี้ไปแหละบอกเลยว่า bye bye หรือเปล่า
อุ้ยยังไงตรงนี้แล้วเขาแฟดมาแล้วตรงนี้เอนาโดนไปแล้วกามแกรเนตรอตรงนี้ยังไงปล่อยไปหนึ่งแล้วแมนซาเวตเก็บเรอีดมาแล้วตรงนี้เอนาได้ทางของเฟกโลกิแล้วถูกเก็บไปโดนโค้ชนี่เบอร์เบิลเอาจากเกมไปที่เรียบร้อยก็ชัปเปอร์คาเดมี่แล้วแมนซาเวตเก็บไปบิวตี้ไปแล้วบิ๊กไบได้ทางของเจเรอร์มาเหมือนกัน
ส่งทิ้งไว้ จริงๆส่งทิ้งไว้1คนข้างหลังก็จริงๆไม่ต้องชาร์จก็ได้นะ
หนึ่งคน อุ้ย ใช่แล้วนี่ฮะไอโซเมอร์เองครับโอ้จังหวะขับบักกี้เมื่อสักครู่นี้เข้าหัวพีบิ๊กไบค์อะไรครับคุณผู้ชมครับ เอายังฮะ
ตัดสินใจเดินตามลายทางด้านของสโมคครับแล้วมาเล่นหลังต้นไม้ตรงนี้ครับผมไอโซเมอร์จะรู้หรือเปล่า
แล้วเรียบร้อยสุดท้ายเป็นทางด้านของ
โอ้โห
Business Boy ครับ9 kill ครับที่อารันตีนะ1 kill 1คะแนนนะติด16ครับเท่ากันธีรทรไฟอาคาเดมี่และก็3 เคมิทาริกครับพี่นำเราเรียบร้อยแล้วครับเรียชั่นอีสปอร์ตจบออกไปอันดับที่16ครับแหมสลับกันตั้งแต่รอบนี้ครับผมแล้วขวัญตัดสินใจอย่างนี้ยังไงแล้วก็ปั๊มยาขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วถือมาเป็นลูกซองก็เห็นแวบๆแล้วกระโดดยิงโคตรโหดกระโดดยิงฮะขวัญ ก็เหมือนหรือสตาร์นิวแกจะฟาร์มอยู่ฮะเมื่อกี้ข้างๆไม่ใช่โค้ชหรือเปล่า
เหมือนไม่แน่ใจนะ
ไม่รู้เลยครับคุณผู้ชมว่าตรงนี้วาร์ปตรงนี้ไฟเผาไปโอชาปนากิจให้2ศพไม่ยิงฮะมันเปลืองกระสุนแล้วไบโอบอกให้เพื่อนสักทีดิ
เกือบนกนะทางด้านของชิลาสครับผม
ใช่ครับอับดุลรามานกลับมาเป็นแกรเนตลูกนี้ขอได้เสียวหน่อยแล้วกันโดนเต็ม
อุ้ย
ขาขาดนะชิแล้ว
ได้เสียจริงๆด้วยนะตรงนี้อับดุลกับชิลาสครับ
ใช่ครับแล้วคิสไมแอร์แล้วนั่นเปียวเหรียงไปแล้วเก็บเปียวเหรียงออกไปเลยครับคิสไมแอร์ตรงนี้ยังไงยืนค้ำอยู่ด้านขวากับเพื่อนกลับมาเป็นโมโรตอฟ
โดนหรือเปล่าโมโลตอฟลูกนี้
ไม่โดนนะพี่นะมันเลยออกไปครับ
โอ้เลยนะ
ใช่ครับแล้วตัดสินใจถอยหรือเปล่าครับแบบนี้ธีราทรไฟอะคาเดมี่ก็เหลือกันอยู่2คนแล้วแบบนี้ไม่ดีเท่าไหร่อะ2-4ครับ อุ้ยเห็นนั่นไหมครับพี่น้ำข้างหลัง
อุ้ย
3K
ใช่ครับผมมาแบบเงียบๆครับผมค่อยๆเลื้อยมา อุ้ย Kiss My Ass ไม่เห็น
ใช่ครับแล้วเหมือนจะโดนยิงกดในหน้าของดีดีเยอร์สปอร์ตบีด้วยเหมือนกันแล้วนี่ใครยิงมาอีกครับมันเยอะเหลือเกินว่ะคุณผู้ชม โอ้ถอยดีกว่าครับแบบนี้แล้วเนี่ยซองแจคิมมาพี่น้ำตัวแปรสำคัญของธีรทรไฟหรือเปล่าแบบนี้แล้วด้วยยิงมายังไงเหมือนเขาจะรู้กันแล้วกำแกรเนตปาออกไปครับ
เอา
ดีแล้วเขาไม่ช้า
และเรียบ
ก็เหลือ2-2ครับคุณผู้ชมยังไงแล้วฟองจะกี้ได้บางจริงๆเราเรียบร้อยก็ได้ครับว่าอินเตอร์บอลจบลงไปดัน3ครับ ใช่ครับแล้วลูกสองเป็นไฟมันตรงตัวแต่ว่าไม่ทันเอ้ยแล้วนี่สเปรย์ไปโดน2ตัวแล้วคิดไม่แอนนะสวิตเลตไปเหลือ
ให้ทางด้านของคอนเซนเทรตสปอร์ตนั้นเหลือผู้เล่นครบกว่าแล้วนอนอย่างนี้เนียนๆกันเรียบร้อยครับผมแล้วที่วิ่งอยู่ตรงนี้ที่ขอบสโมกเห็นหรือเปล่าเห็นแล้วกดสเปซแบบนี้ยังไงน็อกไปได้หนึ่ง
อุ้ ยแล้วเข้าหัวไปแล้วเป็นของอีกฟุกนะไม่ได้ของขวัญมาแล้วก็นี่แชงก่อน
เอาละมายังไง
เอาล่ะ แกลเนตลูกนี้เพื่อหวังผลเต็มเต็มมาคนนี้เบอร์เก็บสแนลไปแล้วมินิจิ๋วเลือดเหลือนิดเดียวแล้วลูกที่2มันเกือบลูกที่3 ตามไปลูก
อุ้ย โอ้โห
โอ้ไม่โดน
โอ้โหวิ่งที่โล่งเกินไปด้านหน้าของทันเดอร์ครับผมอยากจะหวังจะได้คิวเหลือเกินแล้วก็แอมโดนซ้ำออกจากเกมไปเป็นที่เรียบร้อยครับ
ใช่ครับตัดสินใจเดินหน้าลุยมาเลยนะตรงนี้โค้ชเนเบอร์เบิร์ดบอกจะเอาให้ได้โดนยิงมาเลือดมันกระพริบปิ๊บปิ๊บแล้วทางด้านของมินิจิ๋วแล้วยืนอยู่หลังรถแล้วเรียบร้อยครับโค้ชเนเบอร์เบิร์ดปิดคิวนี้ไปครับเพอร์เรอร์ฮอสอีสปอร์ตจบออกจากเกมไปเป็นอันดับที่5ครับ
เนินสูงชันครับน่าจะขึ้นลำบากแต่ว่าตรงนี้พีคออกมาเสิร์ฟเน้นๆโอ้
โอ้โหแล้วเป็น
เดี๋ยวผมชักวาวอยากแจมด้วยเหมือนกันครับเราวิ่งออกมา1นนได้ไป1แล้วเป็นระเบิดของ1นนนะเก็บต่อเก็บทางด้านของเจ้ายาหวังน้องจะเกมไปที่เรียบร้อยแล้วโดนโมโลตอฟเมื่อตอนนี้ตัดใจปั๊มยาก่อนนะทางด้านของ1นน
ปล่อยแฟดออกมา2ลูกแล้วเขาออกมาเห็นกำลังขาวอยู่เลยครับตามแกปีรีเก็บงานไปครับต่างคนต่างชุบกันมานะคุณผู้ชมครับให้เหลือจำนวนคนเยอะที่สุดแล้วเขาปาแกนเจ็ตออกมาฮะเตดอฟแล้วเห็นเตดอฟยิงไปน็อกกันต้องเตดอฟได้ก่อนแล้วที่ตองใจคิมส่วนเพย์วิ่งไปเข้ามาแล้วสแตมส่วนตองใจคิมเหมือนกัน1-1สแตมเลือดเหลือ9ยังไง ยังไงตั้งตะโขบรอตั้งตะโขบรอจังหวะรู้ก็เรียบร้อยครับเป็นลิสเตอร์ทำได้ดีกว่าครับ FW Academy จบออกโอ้ได้กินไก่ไปทีคิวนะปกตินะ หรือถ้าจ่ายจะมาจองรอหลุดก็ได้นะอาจจะมีโอกาสเหมือนกันครับ
ใช่ครับผมหรือไม่ก็ทักไปหลังไมค์นะกับ
อุ้ย
OB ครับผมเอ้ยไม่ใช่กับแอดมิน
ไปแล้ว ครับผม ไม่ได้นะครับผมแบบนี้ไม่ได้
นะแล้วก็ นัดกันนะจะกี่คืนราคาเท่าไหร่ก็ว่ากันไปครับผม
ขนาดเสื่อมนะคุณผู้ชมกันแล้วเซดอฟตอนนี้ไปไอโซเมอร์เอ็กแล้วอีซี่โดนน็อกไปโดยลิเกอร์อีกคนหนึ่งแล้ววานโอวาแคนซี่กันเรื่องของคิดโอ้โหคีซี่ไปเรียบร้อยเลยเชียร์ไว้โดนเขาจะด้านหลังที่บอกว่าโนจะโคบหรือฟองเอ็กซี่บอกว่าไม่ชอบใจเรื่องนี้
20 วินาทีครับบลูโซนจะเริ่มบีบแล้วขึ้นมาตอนนี้บอกชีราสบอกขอยิงเองแล้วกันครับผมบูซี่น็อกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะไบโอไปน็อกทางด้านของมังกี้คิงได้ครับแล้วกำเกเนตออกมาปาออกไปตรงนี้ยังไงโดนหรือเปล่า
อุ้ย น่าจะ
คิดไมนะไปน็อกทางด้านของคิสไมแอดได้แล้วเซเลอร์ครับผมวิ่งมาตรงนี้น็อกทางด้านของชิลาสไปครับแล้ว
สามเกมทาริกต้องโฟกัสสักทางหนึ่งเอาทางใดก่อนแล้วแกรเดตลูกนี้
อุ้ย
ดับเบิลน็อกของเซเลอร์นะครับแล้วคุณผู้ชมครับแล้วบอสตี้
โดนขอสวนกลับมาเหมือนกันครับผมเซเลอร์แล้วตัดสินใจสเปรย์ใส่ไปแล้วเป็นระเบิดของลิสเกอร์ครับผมมาจากไหน
เอา
มาตรงนี้หยิบมาเป็น SKS แล้วยืนนิ่งๆนิ่งๆตรงนี้ขอ 2 เมตร
ขอเรียบร้อย อุ้ยเกือบขึ้นมาแล้วแมนซาเวทไหลใต้บูโตแล้วตรงนี้สเปรย์ไปพีพีไบได้ไปหนึ่งน็อกดาวน์แล้วเอน่าครับได้แล้ว
มองหาอยู่ครับผมเดินมาตรงนี้แล้วข้างหน้าเจอน็อกทางด้านชีแลสไปได้แล้วคนสุดท้ายตรงนี้ยังไงเรียบร้อย
แล้วเข้าหัวอุ้ย คอนเซนเทรตอีสปอร์ต14 คิวครับ